สวัสดี สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับแล้ววันนี้เรามาอยู่ในเกมที่มีชื่อว่า Gate of Olympus แต่ไม่ใช่เวอร์ชัน หนึ่งพัน คือทุกคนน่าจะเห็นประจำเลยว่าเราเล่นแต่เวอร์ชัน หนึ่งพัน จนเราลืมเวอร์ชันนี้ไปแล้วเป็นเดือนเดือนสองเดือน เกือบเกือบสองเดือนที่เราไม่เล่น พ่อขอพ่อต้องขอโทษลูกจริงๆที่ ลืมกันไปนะครับวันนี้กลับมาแล้วคือเวอร์ชัน หนึ่งพัน เนี่ยมันไม่ได้ดีกว่าอะไรทั้งนั้นนะครับคุณผู้ชมแค่มันมีคูณพันที่ add-on เพิ่มเข้ามา จริงๆแล้วคือถ้าไม่ได้คูณพันมันก็ไร้ค่านะครับ สุดท้ายแล้วมันก็มีคูณร้อยคูณอะไรอยู่ดีเหมือนกัน ถ้าได้นะครับ โอเค กลับมาเล่นเวอร์ชั่น เริ่มต้นแล้วกันเรียกว่าผู้ให้กำเนิดละกันนะครับผม มาดูกันว่าจะเป็นไงเปิดกันที่ไม้หนึ่งหนึ่งร้อยเค แต่จริงๆมันก็เหมือนเหมือนกันนั่นแหละคุณผู้ชมมันไม่ได้แตกต่างอะไรกัน ขนาดนั้นเลยนะครับ แต่ rate การแตกเนี่ยจะแตกต่างกันก็ได้ใครจะไปรู้ถูกไหมฮะ คูณเมื่อไหร่จะมาไหลขนาดนี้ โอ้โหนิ่งเลยมึง รับชมความเทินครับไม่แนะนำเล่นตามนะ นิ่งเลยมึง คูณเพิ่มหน่อยได้ไหมสองแม่งขาประจำเลยเลขสองเนี่ยโอ้โหแล้วไหลดีด้วย สปินก็ได้ไม่ก็คูณ โอเค เฮ้ยมึงมาได้ไง มึงใครเนี่ย มึงใครเนี่ยโอ้โหมาได้ไงวะคุณผู้ชมโอเคแล้วมาในจังหวะที่ เงินไหลดีไงเออแล้วแบบเราก็ต้องการคูณมาเพิ่ม เพิ่มสิบห้าเลยนะฮะ เอาวะเฮ้ย ถือว่าพื้นฐานคูณไปสิบเจ็ดเนี่ยดีมากนะครับอยู่ที่ว่าจะจ่ายไหมและตอนเนี้ย เอาละ แม่งจ่ายแต่ไม่มีตัวคูณนี้ไม่เอานะ โอ้ยตัวแพงถ้าได้ก็เป็นแสนนะครับ แสนสองแสนเลยถ้าแตกถ้าได้นะ อ่ะขอให้มีคูณมาติดมาติดมือมาสองพอคูณสองพอ ผมว่ามันจะไม่มันจะไม่ได้กำไรเยอะๆก็ตรงนี้แหละ คือคูณตรงนี้เยอะจริงแต่พอจ่ายแล้วมันไม่มีคูณหล่นลงมาเพื่อดึงคูณไปจ่ายนั่นไงนิ่งเลย นิ่งเลยนะ โอ้โห ถ้าคุณฟอสตัวแข็งขนาดนี้ ผมก็ไม่รู้จะทำไงละนะครับเนี่ยมาจ่ายในตอนที่ มันไม่เยอะ แต่ตอนไหลแม่งไม่จ่าย เห็นปะ ตอนไหลมันไม่จ่ายมันจะจ่ายตอนที่ไม่ไหลครับ โอ้โหทำไมมันทำกันอย่างนี้วะ เสียดายครับเสียดายคูณสิบห้าไม่ใช่เลย นิ่งไปหลายรอบเลย โอ้ยนานๆจะได้คูณดีๆอะเนาะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมา อุ้ยหลายตัวด้วยนะครับไม่ใช่แค่แปดนะน่าจะ สิบตัวจริงๆด้วยนะฮะโอเค ถ้าคูณดีแล้วก็หนาวแน่นอนแต่ไม่เป็นไร โอ้โห โอ้โหนี่ก็ไม่ได้อีกกูโอ้โหหลายรอบแล้วโอ้โห เราไม่มีคูณโอ้โหเสียดายคูณไม่ใช่หรอกคุณผู้ชมโอ้โหไม่จ่าย โอ้โห เสียดายหมดเลยสุดท้ายกลับมาได้สองครับ เหลือจะเชื่อเลย <laughs> เหลือจะเชื่อเลยจริงๆคุณผู้ชม ซวยอะไรขนาดนี้เนาะ อ้าว เหมือนจะเปิดมาดีนะ คือได้มาห้าหมื่นก่อนเลย แต่คือนิ่งเลยอีกแล้วครับ โอ้โห เงียบเหงาอีกแล้ว ต่อให้จ่ายก็ไม่มีตัวคูณ อะไรประมาณนี้ เฮ้ย เออ มีคูณ โอ้โห ไม่พ้นคูณสองจริง แต่อีกนิดเดียวเราจะรอดแล้วนะ แต่อีกนิดนึงเราก็จะรอดแล้วนะ เซ็งว่ะคุณผู้ชม <coughs> เปอร์เซ็นต์การชนะเราเนี่ยมันน้อยกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะนะ เกมเนี้ยต้องยอมรับเลย ขอร้อง ความหวังเราเรียบร้อยไปละ เรียบร้อยยาว ยาว ยาวครับ คูณสิบไม่ได้ปุ๊บยาวเลย โอ้โห โอกาสเจ๊งสูงมาก เพราะว่าเรายังไม่มีคูณเลยนะครับตอนนี้ อ่ะ ควรจะมาละ โอ้โห ควรจะมาแล้วคูณ โอ้โห มึงไม่สงสารกูเลยอ่ะ มึงไม่สงสารกูเลยอ่ะเนี่ย คูณก็อยู่แค่สามอยู่อ่ะ โอ้โห คุณผู้ชมมาดีคือแม่งเคี่ยวเรายับเลยนะ เกินไปว่ะ เหลือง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  มึงว่าไง ยังไง คูณ ผมรู้สึกว่าวันเนี้ย คูณจ่ายยาก คือรู้สึกว่ามันแข็งอ่ะ มันนิ่งนานเกินไปครับ เวลามันนิ่งมันนิ่งนานเกินไปจริงๆ อะไรของมันวะ แล้วพอไหลไหลไหลแล้วก็ไม่จ่าย คือไหลยังไงก็ได้ ไหลยังไงก็ไม่จ่ายอะ นึกออกปะ จะล้างกระดาน จะแบบหายไปทั้งกระดาน แม่งก็ไม่หล่นลงมา ออินแล้วนะ โอ้ร้อนเลยคุณผู้ชมครับ หนึ่งว่าว คูณก็มีแค่นี้อยู่แล้วว่ะเพื่อน โอ้โห สีฟ้าตัวเดียวไม่เป็นไร ต้นเกมเรายังพอเข้าใจ ขอแค่ได้คูณแล้วกันต้นเกมอะ มาแล้วก็ขอให้จ่ายนะ โอเค โอเค โอ้แม่งสุดยอดว่ะ มันทำกันได้นะ คูณอะไรคูณสามนะครับ นะ คูณก็คือแย่อยู่แล้วอ่ะมันยังจะ ว้าวรัวๆอีก แปดเนี่ยขอได้ไหมก็ไม่ได้ อืม อืม สุดยอดว่ะ ยอมนับถือใจเลยว่ะ มึงแม่งสุดยอดจริงๆอะคือ มึง ไม่แตกคือไม่แตก อย่างนั้นเลย สุดยอดสุดยอด สุดยอด คือจริงๆการที่คูณมาเยอะอย่างเงี้ยมันมันจะดีมากครับถ้าได้แต่ส่วนใหญ่มันจะไม่ได้เพราะมันอารมณ์เหมือนมันมาสามตัวเหมือนเมื่อกี้ เหมือนแบบพื้นที่ในการลุ้นมันน้อยลงอะครับมันมาแทนสัญลักษณ์อะเนาะแล้วพื้นที่การลุ้นอะมันน้อยลงถามว่ามีข้อดีไหมมันมีครับถ้าได้แต่ส่วนมากมันไม่ได้ เนาะ ผมพูดถูกไหมคุณผู้ชมวันนี้คูณแข็งมาก คูณแบบดีแค่ตาแรกอะ ไอ้เหี้ย กูจะด่ามึงยังไงดี ขอพูดเลยเถอะไม่ไหวแล้วจริงๆ เอออย่างเงี้ยคือจริงๆไม่ต้องการไม่ต้องสีฟ้าก็ได้นะครับแปดก็ได้อะไรก็ได้แล้วก็ขอให้จ่ายโอ้โหขอแค่จ่ายกูเป็นไงล่ะ ยังขาดทุนอยู่นะครับคุณผู้ชมเพราะมันไหลไม่เยอะไง อ่ะ คูณสองพอนะแต่จ่ายไหลๆหน่อย นาฬิกาทราย นาฬิกาทรายแล้วก็คูณสอง อ่ะคูณห้าไหลปะคิดว่า เห็นปะ นี่คือความซวยคือแบบมันซวยแบบเรื่องอย่างนี้นะ โอกาสอะมันมีเยอะมากครับโอกาสเรามันมีเยอะจริงๆ ใช้เปลืองมากครับพอดีพอได้คูณดีแล้วมันก็ไม่จ่ายเพราะกูอยากต่อยหัวร้อนมากเลยตอนเนี้ย มันเล่นไปเล่นมาหัวร้อนมากเลยว่ะไม่รู้เพราะอะไรนะครับ มันแบบ เอาเปรียบมันเกินไปบางที ถ้าคุณจะหาแข็งอย่างนี้คุณเอาคูณแบบก้อนใหญ่ๆมาเลยสีน้ำเงินออกมาเออ จะได้ไม่ต้องลุ้นกันเยอะแล้วที่เหลือก็ตามเป็นตามกรรมไป แต่ถ้าแค่สองกับสามแล้วยังมาว่าวรัวๆกันอย่างเงี้ยดูดิ มึงดูดิคนดู มันนิ่งเลยอ่ะ มันนิ่งเลยนะฮะแล้วเราก็ต้องมาลุ้นอีกว่ามันจะหล่นไหมมันก็ไม่หล่นแล้วก็ยังนิ่งอยู่ ดูดู นี่มันบ้าอะไรวะเนี่ย อ่ะไหลไหมคิดว่าหล่นไหม คือหลายรอบแล้วนะที่ยังไม่หล่นเนี่ยอ่ะดูดิ คูณสอง แต่คือทำเหมือนได้คูณยี่สิบ โอ้โหแล้วยังว่าวอีก เหมือนเดิมโอ้โห โอ้โห โอ้โห โอ้ โอ้ ผมเติมสู้ มึงทำเวอร์ชั่นไม้ หนึ่งจุดห้า เอ็ม มาได้ไหมไอเกมเนี้ย ผมไม่ไหวแล้วว่ะ เติมสักไม้นึงผมจะเป็นบ้าจริงคือกะมาเล่นด้วยความสนุกนะจริงๆก็มาแบบไม่กะไม่ซีเรียสมันน่าจะได้อยู่บ้างอะไรประมาณนี้แล้วเปิดมาไม้แรกก็ดีด้วย ดีแต่ไม่ได้แบบแตกเยอะนะรู้สึกว่าคูณมาดีอ่ะได้ปะอ่ะได้อ่ะมาคุณผู้ชมได้ ไม่ไหลอีกแล้วนะครับแต่ไม่เป็นไรถือว่าได้คูณสิบมาก่อนถ้าไหลส้มไหลไหลไหลเหลืองไปได้เนี่ยมีลุ้นแดง โอเคอุ้ยสามหมื่น แล้วมีคูณสองการันตีคือจ่ายแน่นอนไง คือก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้นนี่แบบกูก็ตกใจก็ก็เยอะอยู่เอามาได้คืนอยู่บ้างสรุปคือทุนคลิปเนี้ยอยู่ที่ เก้าร้อย เค นะครับเราต้องออกไปประมาณนั้นแหละถึงจะได้คืนอ่ะ ดูสิเปิดมาคูณก็ดีแล้วจ่ายมาก็ได้คืนแล้วด้วย บทสรุปจะเป็นยังไงอ่ะว่าวรัวๆลายสวยก็แล้วอะไรก็แล้วนะครับ มาคูณคูณสองพอโอเคมีคูณมาคูณสองจริงด้วยอ่ะมา โอ้ยเหลืองตัวเดียวอีกแล้ว มาโอกาสมาคุณผู้ชม ร้อนจนไม่รู้จะร้อนยังไงนะครับมา เอ้ยเฮ้ยมันได้อีกแล้วเฮ้ยสิบตัวอีกแล้วแล้วคูณโอเคแต่แม่งไม่ไหลเลยอุ้ย รอด กูรอด กูรอดแล้ว นาฬิกาทรายเอาให้นะครับอันเนี้ย คือไม่ได้เอาให้แค่แปดตัวด้วยนะเอาให้ทีละสิบ แล้วดอกละสามหมื่นแล้วมันจ่ายไง แหวนแหวนได้ครับ แล้วได้คูณด้วยการันตีจ่ายอุ้ยมันไม่ไหลจริงแต่มันได้จ่ายตัวแพงอ่ะนึกออกปะ แล้วคูณอ่ะมันดีตั้งแต่เริ่มไงอันนี้คือโชคดีไปโอ้โหคุณผู้ชมคลิปนี้ สุดโต่งโกงความตายอีกแล้วนะครับทั้งด่าทั้งแช่งนะครับสุดท้ายกลับมาแตกครับกลายเป็นลูกรักกันเหมือนเดิม โอ้โหแต่ว่าผมบอกเลยว่าถ้าคูณไม่ดีจ่ายไม่แพง แล้วถูกจังหวะไม้นี้เราก็แย่พอสมควรนะครับทุน เก้าร้อย เค นะสรุปคลิปนี้กำไรมาประมาณ สี่ร้อย กว่า เค นะคุณผู้ชมบอกเลยว่าร้อนจริงร้อนจังนะครับแต่คือบทจะได้แม่งก็ได้แบบงงๆเลยเนาะ โอเคต้องขอบคุณคูณสิบสำหรับไม้แรกเอ้ยคูณแรก ถ้าไม่ได้คูณสิบผมว่าแย่ต่อให้แต่ตัวแพงถ้าคูณมันน้อยมันก็ ก็แย่แหละเนาะเออตามนี้ โอ้โหคลิปนี้กูรอดได้ยังไงนะครับเติมสู้แล้วรอดเฉยเลยนานๆนี่จะเติมสู้แล้วรอดนะ คูณแปดอย่างเงี้ยเออยังโอเคอะคูณปงคูณแปดอะ ใครจะหมุนก็ได้นะครับใครจะหมุนหา scatter เองก็ได้มีลุ้นจ่ายด้วยนะ โอเคคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปเพียงเท่านี้ เกมต่อไปจะเป็นเกมอะไรก็ลองติดตามชมกันเอาเองแล้วกันนะครับคลิปนี้ขอตัวลาไปแล้วสวัสดีครับ